พระอุปถากหลวงปู่แสง เผยหลวงปู่ปลงสังขาร อีกไม่เกินสามเดือนจริงหรือ วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระอุปถากของหลวงปู่แสงยานวโร อายุ หนึ่งร้อยห้า ปี ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก ถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่า หลวงปู่แสงยานวโร จะละสังขารอีกไม่เกินสามเดือนนี้ โดยมีเนื้อหาดังนี้ หลวงปู่ปลงสังขารอีกไม่เกินสามเดือนจริงหรือ ช่วงเย็นวันนี้ หลวงปู่ดูยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดี หลวงปู่ตอบว่า ท่านวีไปงานนิมนต์มาหรือยังวันนี้ ข้าพเจ้าตอบว่า มาแล้วข้าน้อย หลวงปู่ตอบว่า วันนี้คนมาวัดหลายบอ มาจากไหนบ้าง ข้าพเจ้าตอบท่านเบาๆว่า มาหลายข้าน้อย คนมาทั่วประเทศ เขาได้ข่าวว่าองค์หลวงปู่จะละสังขาร ไม่เกินสามเดือนนี้ จึงรีบพากันมา กลัวไม่ทันหลวงปู่ องค์หลวงปู่ได้บอกกล่าวใครไว้หรือเปล่าข้าค่อย ว่าจะละสังขาร หลวงปู่ตอบว่า ผมบ่ได้เว้าจักเทื่อ ผมไม่ได้พูดเลย ข้าพเจ้าตอบว่า มันมีคนเอาไปลงตามโทรศัพท์ว่า องค์หลวงปู่จะละสังขาร ภายในสามเดือนนี้ข้าน้อย หลวงปู่ตอบว่า คนชั่วย่อมคิดชั่ว ทำชั่วในใจ มันมีแต่ความชั่ว มันจึงทำชั่ว แสดงว่าตัวมันนั้นชั่ว เราคนดีทำดี คิดดี เป็นสีเป็นมงคลต่อโลก ต่อสงสาร มันก็เอาไปพูดไปทั่ว ข้าพเจ้าตอบว่า สงสัยคนที่เอาข่าวไปลง ว่าองค์หลวงปู่จะละสังขารนั่นแหละ จะไปก่อนครูบาอาจารย์ หลวงปู่นอนเงียบสบายๆ ให้ข้าพเจ้าได้ถวายนวดไปจนได้เวลาสรงน้ำ เมื่อได้รู้จากปากองค์หลวงปู่แล้ว ขอให้อำนาจพระรัตนะ ปกปักรักษาธาตุขันธ์องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ ให้อยู่เป็นร่มโพร่มไทร เป็นนาบุญของโลกตลอดกาลนานเทิน หลวงปู่แสงคือใคร ชวนรู้จักหลวงปู่แสงญาณวโร พระเกจิดังแห่งภาคอีสาน สายหลวงปู่มั่น เปิดเผยประวัติหลวงปู่แสง ในชื่อหลวงปู่แสงจันทโชโต ญาณวโร อายุเกือบร้อยปี ศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอริยเจ้าผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรม หลวงปู่แสงจันทโชโต ญาณวโร วัดป่าดงสว่างธรรม บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนา อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร เดิมชื่อนายแสงดีหอม เกิดเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ที่อำเภอฟ้าหยาด จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันคืออำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร อุปสมบทเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ณ วัดศรีจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันสิริอายุปีที่ เก้าสิบแปด พรรษา เจ็ดสิบห้า ประวัติการจำพรรษาวิเวกธุดงค์ และไปมาหาสู่กับพระรูปต่างๆ ศึกษาหลักธรรมกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่วัดป่าบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ช่วงบั้นปลายของท่านอาจารย์มั่นที่อยู่บ้านหนองผือ หลวงปู่คำดีประภาโส วัดถ้ำผาปู จังหวัดเลย ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พระอาจารย์ฟั่นอาจาโร วัดป่าอุดร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ได้ร่วมสร้างวัดถ้ำขาม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หลวงปู่เทศเทศรังสี วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย หนึ่งพรรษา หลวงปู่บัว สิริปุณโญ วัดราชสงเคราะห์ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ยี่สิบพรรษา พระอาจารย์แบน ธนากโร ได้ร่วมสร้างกุฏิศาลาที่วัดธรรมเจดีย์ จังหวัดสกลนคร หลวงปู่ดูลย์ อตุโล วัดบูรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่ขาว อนาลโย วัดถ้ำกลองเพล อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี แต่ร่วมธุดงค์ที่ภูวัว หลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ชอบ ฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย หลวงปู่ศรี มหาวีโร ได้วิเวกธุดงค์ที่ภูเกล้า ภูเวียง จังหวัดขอนแก่น หลวงปู่เหรียญวรลาโภ วัดอรัญบรรพต อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ได้วิเวกธุดงค์ด้วยกันที่วัดดอยหินหมากเป้ง หลวงปู่จันโสม กิตติกาโร วัดป่านาสีดา จังหวัดอุดรธานี ได้วิเวกธุดงค์ด้วยกันที่อำเภอผือ อำเภอสามพราน และอำเภอน้ำโสม พระอาจารย์จวนกุลเชษโถ พระอาจารย์วันอุตตโม หลวงปู่ล่าเขมปัตโต และพระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร ได้วิเวกธุดงค์ร่วมกันที่ถ้ำสาลิกา ภูสิงห์ ภูทอง ภูพานคำ และภูทอก หลวงปู่มหาบุญมี เสริทโร วัดป่าวังเลิง จังหวัดมหาสารคาม ได้จำพรรษาด้วยกัน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำพรรษาที่วัดป่าอรัญญาวิเวก บ้านไก่คำ จังหวัดอำนาจเจริญ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำพรรษาที่วัดป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เสนาสนะป่าโคกค่าย บ้านหนองไฮน้อย ตำบลหนองคา อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำพรรษาที่วัดป่านางเกิ้ง ยานวโร บ้านนาเกิ้ง อำเภอเสนานิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำพรรษาที่วัดป่ามโนรมสมประสงค์ สำนักสงฆ์ภูทิสา บ้านห้วยค้อง ตำบลหนองข่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำนักสงฆ์บ้านเวินชัย อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ปัจจุบัน หลวงปู่แสงยานวโร จำพรรษาที่วัดป่าดงสว่างธรรม บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ก่อนหน้านี้หลายๆท่านคงคุ้นเคยกับฉายาของท่านคือ หลวงปู่แสงญาณวโร หลวงปู่ท่านได้เมตตาเล่าให้ลูกศิษย์ฟัง ถึงเหตุการณ์ที่เปลี่ยนฉายาจากญาณวโรเป็นจันดะโชโต เมื่อวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลวงปู่ท่านได้เล่าให้ฟังว่า สมัยที่ท่านหนุ่มๆ ท่านได้เดินทางไปธุดงค์ที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อที่จะไปปักกลดที่วัดร้างแห่งหนึ่ง ทางที่จะไปนั้นต้องนั่งเรือข้ามห้วยชื่อว่าห้วยหลวง ขณะที่หลวงปู่ท่านกำลังนั่งเรืออยู่นั้น เรือได้เกิดพลิกคว่ำ ทำให้บาตรของหลวงปู่ได้หล่นน้ำ ซึ่งในบาตรนั้นได้มีสูจิบัตรพระอยู่ด้วย ทำให้สูจิบัตรของหลวงปู่ท่านได้ลอยหายไปกับกระแสน้ำ หลังจากนั้นหลวงปู่ก็ได้ไปทำสูจิบัตรพระใหม่ ซึ่งหลวงปู่ท่านมาเห็นในภายหลังว่า เจ้าหน้าที่พิมพ์ฉายาให้ท่านผิดไปเป็นฉายา ญาณวโร โดยแท้จริงแล้วหลวงปู่ท่านได้ฉายา จันดะโชโตมาตั้งแต่ต้น จึงทำให้หลวงปู่ได้ใช้ฉายา ญาณวโร ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลวงปู่ท่านได้มอบหมายให้พระครูสุทธิพรหมคุณ เจ้าอาวาสวัดป่าวังเลิง เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม ให้ดำเนินการในการเปลี่ยนฉายาของหลวงปู่มาเหมือนเดิม จากญาณวโรเป็นจันดะโชโต ซึ่งเป็นฉายาที่แท้จริงของหลวงปู่ และหลวงปู่ยังได้กล่าวอีกว่า จันดะโชโตมีความหมายว่า ผู้ที่รุ่งเรือง หลวงปู่ท่านเคยจำพรรษาที่วัดป่าวังเลิง จังหวัดมหาสารคาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม